นี่ค่ะพี่น้อง หมึกยัดไส้ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ มา มาเด้อค่ะพี่น้อง หวานดีค่ะพี่น้อง พุงปลาทอดกรอบค่ะ มา มาเด้อค่ะพี่น้อง อย่างแจ่มค่ะ สวัสดีค่ะ มา มาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บลืมอิ่มมาอีกแล้วค่ะ ป่นปลาทูค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้ต้มค่ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มหวานๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้สดต้มหวานๆ เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มีต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะพี่น้อง แล้วก็พุงปลาทอดกรอบค่ะ มา มาเด้อค่ะพี่น้อง อย่างแจ่มค่ะ เปลี่ยนมุมค่ะพี่น้อง จ้ำป่นบ่ถนัดค่ะ คุยป่นบ่ถนัด มา มาเด้อค่ะพี่น้อง หวานดีค่ะพี่น้อง แซ่บหน่อไม้ต้มคักค่ะพี่น้อง อ่อนดีคักค่ะพี่น้อง แซ่บหน่อไม้ เกือบลืมกินผักบุ้งค่ะพี่น้อง ที่จริงกินแต่ข้าวเหนียวกับอันนี้ก็แซ่บคักแล้วค่ะพี่น้อง มากินแต่ข้าวเหนียวกับป่นกับต้มหน่อไม้นี่ก็แซ่บคักแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หมึกยัดไส้ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้กินบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อิ่มคักค่ะ เดี๋ยวสิเอาออกไปให้น้องฟ้ากินนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ